เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโถงใหญ่ของจวนอัครเสนาบดี ในห้องเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะพูดคุยสนุกสนาน ซึ่งแตกต่างจากห้องอันหนาวเย็นอ้างว้างของเจียงเลี่ยนลิบลับ เจิ้งชิงฮั่นก้าวไปข้างหน้า ใบหน้าประดับรอยยิ้ม ทุกที่ที่นางก้าวผ่าน บรรดาอี่เหนียงและสาวใช้ล้วนส่งเสียงและยอบกายคารวะ โลกนี้มีใครบ้างที่ไม่รู้จักหาผลประโยชน์ใส่ตัว รู้จักหลบหลีกเภทภัย การทะเลาะกับเจิ้งหลันหลันทำให้นางได้สำแดงอำนาจในจวนอัครเสนาบดีอย่างเต็มที่ เหลียนเย่ชูมารดาของนางเป็นคุณหนูสูงศักดิ์จากตระกูลใหญ่ ต่อให้อายุสั้น เหลียนจิ้นลุงของนางก็ยังเป็นผู้ค้ำจุนที่มากอำนาจที่สุด สกุลเหลียนเป็นสกุลเลื่องชื่อ เพ่ยกั๋วกงมีชาติอำนาจสูงส่งมากบารมี ย่อมเป็นที่พึ่งพาที่ดีที่สุดของนาง คุณหนูสูงศักดิ์จากตระกูลใหญ่ทั้งหลาย สูงศักดิ์และตรงชาติกำเนิดที่ผู้อื่นไม่อาจเอาอย่างได้ เซินอีเหนียงกำลังเลือกหยิบผ้าไหมสีแดงสดพับหนึ่งขึ้นมาดูแบบอยู่ เห็นเจิ้งชิงฮั่นก้าวเข้ามาก็ลุกขึ้นคารวะอย่างแช่มช้า ข้าน้อยคารวะคุณหนูใหญ่ เจิ้งชิงฮั่นมองนาง ดวงตาทอประกายดุดัน เซินอีเหนียงหลุบตาก้มต่ำ คุณหนูใหญ่ หากไร้เรื่องราวคงไม่กราบไหว้พระ หรือว่าท่านมีเรื่องจะปรึกษาข้า เจิ้งชิงฮั่นชายตามองผ้าไหมสีแดงสดในมือนาง ท่านเป็นผู้ดูแลเรื่องในเรือนหลังของจวน เดิมข้าก็ไม่ควรสอดมือเข้ายุ่ง แต่ห่วงเพียงงานรื่นเริงละเลยเรื่องใหญ่เรื่องอื่นไปเสีย ช่างไม่สมกับเป็นผู้ดูแลจวนจริงๆ อีกครึ่งเดือนก็จะเป็นงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของนายท่าน ทุกคนมารวมกันในห้องโถงใหญ่เพื่อปรึกษาแผนงาน คุณหนูเห็นว่ามีจุดใดไม่เหมาะสมหรือ หากท่านพ่อรู้ว่าบุตรชายคนโตที่เกิดจากภรรยาเอกของตนเกือบถูกคนทำร้าย จัดงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดดีเพียงใด สุรามงคลก็ดื่มไม่ลงหรอก เซินอีเหนียงมีปฏิกิริยาตอบสนองฉับไว ถามขึ้นด้วยสีหน้าเปี่ยมกังวล คุณหนูใหญ่หรือว่าฮูหยินเกิดเรื่องขึ้น เจิ้งชิงฮั่นขมวดคิ้วน้อยๆ คำพูดแฝงไว้ซึ่งสองความหมาย ท่านเป็นคนดูแลจวนกลับมาถามเอากับข้า หากทุกเรื่องต้องถามจากข้าทั้งหมด มิสู้ให้ข้าเป็นประมุขหญิงของจวนเสียเลยเล่า เซินอีเหนียงถูกต่อว่าจนสะอึก ขบคิดไปมาอยู่หลายตลบ เห็นแน่ชัดว่าเจิ้งชิงฮั่นกล้ามาแย่งชิงตำแหน่งประมุขหญิงในเรือนกับนาง โทสะพลันพุ่งขึ้นกลางอก นางได้แต่สะกดอารมณ์เอาไว้ ก่อนถามขึ้น คุณหนูใหญ่มีบุญวาสนาฉลาดหลักแหลม เก่งกาจกว่าข้านับพันนับหมื่นเท่า แม้ข้าโง่เขลาก็ยังรู้จักหลักการที่ว่า หากความรู้ไม่เพียงพอก็ไม่ละอายที่จะขอคำชี้แนะ ยังหวังให้คุณหนูใหญ่ชี้แนะด้วย คนไร้ความสามารถรู้สึกอย่างไรล้วนแสดงออกทางสีหน้าไม่เก็บไว้ในใจ แต่คนมีความสามารถ รู้สึกอย่างไรก็เก็บไว้ในใจไม่แสดงออกทางสีหน้า ท่าทางจริงใจสามส่วน หลอกลวงเจ็ดส่วนของนางนั้นเสแสร้งออกมาทั้งนั้น เผชิญกับสถานการณ์น่าหวั่นวิตก ภายนอกเซินอีเหนียงยังแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ คนธรรมดาไม่อาจเทียบชั้นได้จริงๆ เจิ้งชิงฮั่นครั้นจะลงมือจัดการเพียงถามกับนางตรงๆ อีเหนียงเคยให้สาวใช้ประจำตัวชื่อฮ่วนอิ่นส่งแท่นฝนหมึกใช่หรือไม่ มีเรื่องเช่นนั้นจริง เซินอีเหนียงยอมรับอย่างรวดเร็ว ทำให้เจิ้งชิงฮั่นรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้าง นางเอ่ยด้วยน้ำเสียงมึนตึง ในแท่งฝนหมึกผสมกลิ่นชะมดไว้ หมึกชะมดที่ฝนออกมาจะมีกลิ่นหอมยิ่ง มีฤทธิ์ช่วยระบาย ทำให้เลือดลมพลุ่งพล่าน มีอันตรายต่อครรภ์ ทำให้แท้งบุตรได้ สีหน้าของเซินอีเหนียงซีดขาวไปครู่หนึ่ง ทันใดนั้นน้ำตาก็ไหลพลูไม่ขาดสาย สะอื้นพลางเอ่ย เป็นข้าที่ให้ฮ่วนอิ่นส่งแท่นฝนหมึกไป คุณหนูใหญ่จะสงสัยข้าย่อมสมเหตุสมผล เจิ้งชิงฮั่นนิ่งเงียบไม่เอ่ยสิ่งใด รอฟังคำพูดต่อไปของนาง ไปเรียกฮ่วนอิ่นมาให้ข้า เซินอีเหนียงเรียกบ่าวรับใช้เสร็จก็ควักผ้าเช็ดหน้าลายปากออกมาเช็ดน้ำตา สกุลสูงศักดิ์มีฐานะ ล้วนหนีไม่พ้นเรื่องวางแผนชิงดีชิงเด่นพรรค์นี้ แต่ตลอดเวลาที่ข้าดูแลเรือนมา ความประพฤติไม่เคยบกพร่อง ฟ้าดินย่อมรับรู้ ข้าไม่เคยทำเรื่องผิดต่อคุณธรรมมาก่อน การแสดงชนิดพูดไปร่ำไห้ไปที่อ่อนด้อยเช่นนี้ ไหนเลยจะอยู่ในสายตาของเจิ้งชิงฮั่น ก่อนหน้านี้นางก็เพิ่งแสดงไปหยกๆในห้องโถงใหญ่ของจวนอัครเสนาบดี เซินอีเหนียงเลียนแบบเพียงใดก็ยากที่จะทำได้เหนือชั้นกว่านาง มิหนำซ้ำกลับเป็นการควงขวานต่อหน้าลู่ปันเสียอีก ขณะที่ครุ่นคิดอยู่นั้น สาวใช้สวมชุดอ่าวสีเขียวอ่อนก็เดินเข้ามา แม้จะสวมใส่เสื้อผ้าสมฐานะไม่ต่างอะไรกับสาวใช้คนอื่น เพียงแต่ร่างของนางกลับมีกลิ่นหอมพิเศษสายหนึ่งลอยออกมา เป็นกลิ่นที่หอมหวนยิ่งนัก การควงขวานต่อหน้าลู่ปันหมายถึง โอ้อวดแสดงความสามารถต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านนั้น สายตาของเจิ้งชิงฮั่นเลื่อนไปหยุดที่ร่างของนาง พุ่งความสนใจทั้งหมดไปพิจารณาสาวใช้ตรงหน้า เดาว่านางจะต้องเป็นฮ่วนอิ่นที่เซินอีเหนียงกล่าวถึงแน่ บ่าวคารวะคุณหนูใหญ่และอีเหนียง ช่างเถอะ เจิ้งชิงฮั่นน้ำเสียงแผ่วเบาดุจนกขมิ้น ฮ่วนอิ่นแอบเหลือบมองเจิ้งชิงฮั่น ไม่คาดฝันว่าสายตาคนทั้งสองจะประสานกันพอดี นางอดตระหนกจนหลั่งเหงื่อเย็นไม่ได้ สายตาของคุณหนูใหญ่ช่างดูสะเทือนขวัญและวิญญาณ ทำให้คนหวาดผวายิ่งนัก เซินอีเหนียงคล้ายว่าลำบากใจอย่างมาก พึมพำ ฮ่วนอิ่น แท่นฝนหมึกที่เจ้าส่งไปให้ฮูหยิน เป็นหมึกหอมชั้นดีจากฮุ่ยโจว เหตุใดจึงเปลี่ยนเป็นหมึกชะมดที่ทำให้แท้งบุตรได้ หมึกชะมดกับหมึกหอม แม้จะต่างคำที่พยางค์หลัง แต่ก็เกือบจะทำร้ายฮูหยิน แท่นฝนหมึกผ่านมือเจ้าเพียงคนเดียว หรือว่าเป็นเจ้าที่คิดเล่นไม้อะไรขึ้นมา ฮวนอิ่นกำมือแน่น คุกเข่าแผ่นหลังเหยียดตรงกับพื้น บ่าวไม่กล้า เพียงแต่ เซินอีเหนียงขมวดคิ้ว มีอะไรก็รีบพูด มัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งทำไมกัน ฟันของฮวนอิ่นกระทบกันกึกกึก วันนั้นบ่าวถือหมึกหอมไปหาฮูหยินที่ห้อง บังเอิญชนเข้ากับป้าจางที่ริมสระน้ำที่สวนด้านหลัง ทำให้หมึกหอมหล่นตกน้ำ จากนั้นเล่า บ่าวรู้ว่าหมึกหอมล้ำค่าสำคัญ หวาดกลัวแทบสิ้นสติ ได้ยินป้าจางบอกว่าในห้องคลังยังมีหมึกหอมเก็บไว้อยู่ บ่าวก็เลยลอบเข้าไปขโมยออกมาแล้วค่อยส่งไปให้ฮูหยิน เซินอีเหนียงมีท่าทางตกใจเอ่ยอย่างโมโห หมึกหอมของฮุ่ยโจวจะมีเก็บสำรองได้อย่างไร เจ้ากล้าทำตามใจชอบลอบเข้าไปขโมยของ ช่างใจกล้าเหิมเกริมเสียจริง สายตาของเจิ้งชีฮั่นมองสลับไปมาระหว่างคนทั้งสอง ผ่านไปครู่หนึ่ง ในเมื่อหมึกหอมไม่มีเก็บสำรองไว้ ฮวนอิ่นต้องหยิบของมาผิด ส่งหมึกชะมดไปห้องท่านแม่ ทำให้นางตกเลือดเป็นแน่ เซินอีเหนียงเดือดดาลยกใหญ่ ชี้นิ้วดุด่าฮวนอิ่น นางบ่าวชั้นต่ำ เจ้ามันกำแหงยิ่ง ก่อเรื่องร้ายแรงใหญ่โตเช่นนี้ จะให้ข้าจัดการเจ้าอย่างไรดี ฮวนอิ่นสะกดกลั้นต่อไปไม่ไหว น้ำตาไหลริน คุกเข่ากับพื้นสะอื้นตัวสั่น เจ้ายังมีหน้ามาร้องไห้อีก หากล่วงรู้แต่แรกว่าผลจะเป็นเช่นนี้ ยายลิอ่านกระทำตั้งแต่ต้น เซินอีเหนียงร้องด่าอย่างเกรี้ยวกราด จากนั้นก็เดินมาขอรับโทษเบื้องหน้าเจิ้งชิงฮั่น เป็นข้าอบรมสั่งสอนไม่เข้มงวด ทำให้บ่าวไพร่ก่อเรื่องใหญ่โตขึ้น จะจัดการเช่นไร ล้วนขึ้นอยู่กับคำสั่งคุณหนูใหญ่ เจิ้งชิงฮั่นไม่รีบร้อน สายตาหยุดอยู่ที่ร่างของฮ่วนอวิ๋นไม่เลื่อนไปที่ใด คล้ายกำลังประเมินงานศิลปะชิ้นหนึ่งอยู่ เสิ่นอีเหนียงเห็นหญิงสาวไม่ตอบ ก็พยายามสะกดความกระวนกระวายใจถามนางอีกครั้งหนึ่ง คุณหนูใหญ่ ฮ่วนอวิ๋นเป็นบ่าวประจำห้องของข้า ให้ข้าออกหน้าจัดการดูจะไม่ยุติธรรม ท่านเห็นว่า เอานางไปขังที่ห้องเล็ก ในที่สุดเจิ้งชิงฮั่นก็ถอนสายตากลับเอ่ยปากสั่ง เสิ่นอีเหนียงประหลาดใจ แค่ขังที่ห้องเล็กหรือ เจิ้งชิงฮั่นไม่สนใจนาง หลุบตาลง แม่นมหลี่ท่านกลับไปดูแลท่านแม่ก่อน วันหน้าเครื่องใช้และอาหารการกินทั้งหลาย ต้องตรวจสอบให้ละเอียด แม่นมหลี่กล่าวรับคำหนึ่ง ถอยออกไปจากห้องโถง ได้ยินเสียงของเจิ้งชิงฮั่นพูดขึ้นอีก จิ่นซิ่ว เจ้าเข้ามาในห้องโถง เรื่องในจวนเจ้าคุ้นเคยกว่าข้า ห้องไหนเหมาะสำหรับขังคนก็พาฮ่วนอวิ๋นไปที่นั่น ที่หน้าห้องโถง มีใบหน้าตกใจหนึ่งยื่นออกมา เป็นจิ่นซิ่วสาวใช้ประจำตัวของเจิ้งชิงฮั่นนั่นเอง นางได้ยินบ่าวรับใช้ในจวนกล่าวว่าคุณหนูใหญ่มาห้องโถงใหญ่ นางไม่วางใจจึงแอบตามมาด้วย เพียงแต่ห้องโถงกว้างใหญ่ นางหลบอยู่หน้าประตูเสียไกล หน้าก็ไม่ได้โผล่ออกมา คุณหนูรู้ได้อย่างไรว่าเป็นนาง จิ่นซิ่วคิดแล้วคิดอีกก่อนเดินเข้ามา จะอย่างไรก็คิดสาเหตุไม่ออกจริงๆ ณ ห้องเล็กในจวนอัครเสนาบดี เจิ้งชิงฮั่นจิบน้ำชาคำหนึ่ง น้ำเสียงราบเรียบ ฮวนอิ่น ข้าให้จิ่นซิ่วหาห้องเล็กให้เจ้า ก็เพื่อให้เวลาเจ้าขบคิดให้ดี จะดิ้นรนหาทางรอดให้ตนเองหรือไม่ ดวงตาของฮวนอิ่นพลันสว่างวาบ คุณหนูใหญ่ ท่านยินดีละเว้นบ่าวสักครั้งใช่หรือไม่เจ้าคะ บนต้นหลิวแขวนดาบไว้ โลหิตไหลบนต้นซาง เจ้าแบกรับความผิดแทนผู้อื่น ยายข้าต้องทำให้เจ้าลำบากด้วย ความหมายของคุณหนูใหญ่ก็คือ ตามที่ข้าเห็น เรื่องในวันนี้ต้องมีคนจงใจใส่ร้ายเจ้า ประการแรก เจ้าเดินอยู่ริมสระน้ำในสวน ป้าจางกลับชนเจ้าได้อย่างเหมาะเจาะ ทำให้หมึกหอมตกลงไปในน้ำ หากไม่ใช่เจตนาฟ้าก็เป็นความตั้งใจของคน ประการที่สอง ป้าจางเป็นคนสนิทข้างกายของเซินอีเหนียงที่สุด ผู้ดูแลห้องคลังคือตานกุ้ยบุตรสาวแท้ๆของนาง หมึกหอมจากฮุ่ยโจวล้ำค่าหายาก จะจำผิดได้อย่างไรว่ามีสำรองไว้ในคลัง ป้าจางจงใจให้ร้ายบ่าวหรือเจ้าคะ ในที่สุดเจ้าก็ฉลาดขึ้นมาแล้ว ป้าจางรู้แต่แรกว่าในห้องคลังไม่มีหมึกหอม หมึกที่นางหลอกเจ้าไปเอาก็คือหมึกชะมดนั่นเอง บ่าวกับป้าจางไม่มีบุญคุณความแค้นต่อกัน เหตุใดนางต้องให้ร้ายบ่าวด้วย หนูที่หลบอยู่ในเงามืดไหนเลยจะมีเพียงป้าจางคนเดียว เจิ้งชิงฮั่นเอ่ยอย่างมีจังหวะจะโคน ดาบอ่อนสังหารคนไร้ซึ่งโลหิต เจ้าตกอยู่ในอันตรายยังโง่เขลาเลอะเลือนอยู่อีก คุณหนูใหญ่ได้โปรดช่วยบ่าวด้วย ฮวนอิ่นคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าเจิ้งชิงฮั่น น้ำตาไหลหยดลงบนพื้นกระเบื้องสีเขียว พริบตาเดียวก็ร่วงเผาะๆดูคล้ายกลีบดอกไม้17-18 กลีบ อย่าร้องไห้ เพราะว่าไม่มีผู้ใดใส่ใจเจ้า ยิ่งอย่าร้องขอผู้อื่น เพราะไม่มีผู้ใด ที่เจ้าสามารถร้องขอได้ ปลายนิ้วของเจิ้งชิงฮั่นเย็นวาบ นางยังจำงานเลี้ยงข้าวโลหิตวันนั้นได้ ยังไม่ทันเห็นฮ่องเต้ทรราชสักแวบ ก็ถูกคนลากออกจากท้องพระโรงไปคุมขังที่ศาลต้าหลี่ ไม่ใช่ไม่เคยเอ่ยปากขอร้องมาก่อน แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ได้รับก็ยังเป็นเส้นทางสู่ปรโลกไม่ใช่หรือ ฮวนอิ่นฝืนคุมสติไว้ คุณหนูใหญ่สามารถคาดเดาต้นสายปลายเหตุของเรื่องได้ ต้องมีวิธีช่วยบ่าวแน่ ขอให้คุณหนูใหญ่เมตตาด้วย ดังคำกล่าวว่าจับเหล็กต้องมีรอยมือติดเหล็ก เรื่องทั้งหลายที่พูดมาล้วนต้องมีหลักฐานพิสูจน์ ข้าเพียงแต่คาดเดาเอาเอง ไม่มีใครเชื่อคำพูดที่วิเคราะห์เอาเองเท่านั้นหรอก น้ำเสียงของเจิ้งชิงฮั่นแผ่วเบา ทว่ากลับแจ่มชัดอย่างประหลาด หากเจ้ายังรักตัวกลัวตายก็สมควรไปขอร้องผู้อื่น ผู้อื่นหรือ ในตาของฮ่วนอิ่นสว่างวาบ หากก็มอดดับลงอย่างรวดเร็ว ข้าไม่รู้ว่าคุณหนูใหญ่เอ่ยถึงสิ่งใด ก็เหมือนกับที่คุณหนูได้กล่าวไว้ ข้าไม่มีผู้ใดให้ไปหา ไม่มีใครให้ร้องขอ น้ำเสียงของเจิ้งชิงฮั่นเข้มขึ้นหลายส่วน เจ้ามันเลอะเลือนจริงๆ ทั้งที่มีหนทางมากมาย เหตุใดต้องเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟด้วย ฮวนอิ่นตื่น พลันตระหนก คุณหนูใหญ่ ข้าไม่ทราบว่าท่านพูดถึงเรื่องอะไร เจิ้งชิงฮั่นมองนางเงียบๆ สายตาคมกริบจนแทบแทงทะลุใจคน แดนซีอวี่มียาชนิดหนึ่ง เรียกว่ายาเม็ดดอกจือหอม อาศัยบัวหิมะ เป่ยหมู่ ถั่งเช่า เครื่องหอมพิเศษ นำตัวยามีชื่อเหล่านี้ผสมกัน วางเม็ดยาไว้ที่สะดือ ชั่วครู่ก็จะละลายเข้าร่าง ใช้เพียงเม็ดเดียว ภายใน3 เดือนสามารถทำให้ทั่วร่างเปี่ยมไปด้วยกลิ่นหอม เม็ดยานี้เป็นเครื่องบรรณาการ เพราะหายากจึงเป็นของล้ำค่านัก กระทั่งสนมชั้นเอกยังยากจะได้รับสักเม็ดหนึ่ง พริบตานั้นสีหน้าของฮ่วนอิ่นก็ซีดขาว ร่างที่เดิมคุกเข่าอยู่ก็ทรุดลงไปกองกับพื้น เจิ้งชิงฮั่นน้ำเสียงเคร่งขรึม เจ้าเป็นแค่สาวใช้ของจวนอัครเสนาบดี มีความสามารถอันใดจึงได้ยาดอกจือหอมมา เจ้าอยู่ในฐานะที่ไม่คู่ควร ใช้วิธีไม่คู่ควร วาดฝันอยากไต่เต้าเป็นผู้สูงศักดิ์ นี่คือสาเหตุที่พวกนางต้องการให้ร้ายเจ้า ฮวนอิ่นมีสีหน้าไม่อยากเชื่อ ข้าไม่เคยเอ่ยกับผู้อื่นมาก่อน แล้วท่านรู้ได้อย่างไร บนโลกนี้ไหนเลยจะมีเรื่องที่เป็นความลับตลอดกาล เจิ้งชิงฮั่นยกมุมปากขึ้นน้อยๆ ตั้งแต่ฮวนอิ่นเข้าโถงมา เจิ้งชิงฮั่นได้กลิ่นหอมพิเศษจากร่างของนาง ก็เริ่มพินิจวิเคราะห์อย่างมีลำดับมีขั้นตอน นางไม่ใช่บุตรสาวคนโตผู้โง่งมของจวนอัครเสนาบดี แต่เป็นเหลิงหนัวอี้ที่รอบรู้ยาร้อยอย่าง รู้หลักการฝังเข็มตั้งแต่4 ขวบ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาหรือเครื่องหอมชนิดใดที่ผ่านจมูก คนทั่วไปแยกแยะไม่ออก แต่นางเป็นศิษย์ของหมอชื่อดังอย่างฟู่เหมี่ยวอี้ เพียงได้กลิ่นก็รับรู้ได้อย่างกระจ่าง